จิตที่มาถึงขั้นอุปนาหะนี้แล้วไม่มีอาการเดือดพล่านขอให้นึกถึงคนที่โกรธกันหรือเอากันง่ายๆนึกถึงตัวเราเองก็ได้เวลาโกรธใครแล้วมันลืมไม่ลงแต่ก็ไม่คิดจะด่าเขาไม่ได้คิดจะปองร้ายเขาเพียงแต่ว่ามันเกลียดขี้หน้าไม่อยากพูดด้วยไม่อยากมองหน้าแยกทางกันเดินข้าก็อยู่บ้านข้าแกก็อยู่บ้านแกอาการอย่างนี้ชาวบ้านเราเรียกว่าคนโกรธกัน ยังอยู่ที่กิเลสสายโกรธนะฮะตัวนี้ตัวสำคัญแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันอาจจะเป็นเพราะว่าออกเสียงยากก็ได้นะแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นตัวสำคัญแหละเป็นข้อต่อสำคัญให้ความโกรธเนี่ยดำรงคงอยู่แล้วก็สืบเนื่องไป นะเรียกว่าอุปนาหะนะอุปนาหะสนิมในใจหมายเลขสี่ครับ อุปนาหะเป็นพี่น้องกับโกธะและพยาบาทที่ว่ามาแล้วเกิดในตระกูลเดียวกันตระกูลโกรธนะตระกูลตระกูลโทสะนะ จะต่างกันบ้างก็แค่ฝีไม้ลายมือเท่านั้นเมื่อได้อธิบายโกธะกับพยาบาทเป็นที่เข้าใจแล้วธุระของอุปนาหะก็เหลือน้อยเพียงแต่ชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างกิเลสทั้งสามนี้ใครเป็นใครแล้วพูดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นสุดท้ายก็เสนอแนะวิธีปฏิบัติบ้างเล็กน้อย ก็คงเป็นการเพียงพอ กิเลสข้ออุปนาหะนี้มีที่กล่าวถึงน้อยไม่ค่อยปรากฏในหมวดกิเลสต่างๆเห็นจะเป็นที่ว่าอุปนาหะเป็นกิเลสประเภทอยู่หลังฉากไม่ค่อยยอมจะออกโรงอืม ถ้าเป็นคนในคณะก็คงจะเป็นคนนอกเรื่องไม่ได้เป็นตัวแสดงกับเขาและคอยหนุนอยู่หลังโรง อุปนาหะแปลว่าความผูกโกรธ ความไม่พอใจ เห็นไหมไม่พอใจนะเคืองแล้วก็โกรธมันมีความผูกโกรธจากไม่พอใจเคืองเนี่ยมีผูกเพื่อผูกโกรธอีกทีหนึ่งเข้าใจไหม พอแปลออกเท่านี้ความก็ซัดทอดไปหากิเลสอีกตัวคือความโกรธหมายความว่าความโกรธเป็นอีกหนึ่งต่างหากอุปนาหานี้เป็นอีกหนึ่งแต่ว่าเกี่ยวกันได้เสียด้วยกันแล้วก็คงคล้ายๆกันทางที่ดีเราควรจะเบิกตัวพรรคพวกของเขาเข้าแถวดูอีกครั้งแล้วจะชี้ดูว่าหน้าไหนที่ใช้ชื่อต่างๆกันไปโกธะคือความขุ่นข้องเดือดดาลโทสะคือความคิดทำลายเขาพยาบาทคือทำลายยังไม่ได้จึงผูกอาฆาตเอาไว้ก่อน กิเลสทั้งสามนี้เขาทำงานต่อเนื่องกันส่งมอบธุระกันต่อๆไป พอใจโกรธแล้วโทสะก็คิดทำลายโทสะทำลายไม่ได้พยาบาทก็รับช่วงไปต่อดูตามสายนี้จะไม่เห็นว่าอุปนาหะมีหน้าที่ทำอะไรความจริงก็ไม่มีหน้าที่อะไรจริงจังเป็นแต่ว่าใจที่ความโกรธเกิดขึ้นแล้วแทนที่จะส่งงานให้โทสะพยาบาทจัดการไปตามระเบียบก็ไม่ส่งต่อไปจะเลิกโกรธเสียก็ไม่เลิกจะทำลายเขาก็ไม่คิดทำลายอุดนิ่งอยู่อย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าอุปนาหะ โกรธแล้วอุบ พูดอีกทีอุปนาหะเป็นแขนงหนึ่งของความโกรธเท่านั้นที่ไม่ได้จัดเข้าลำดับความกำเริบของกิเลสไว้ให้แต่เดิมเพราะมันเป็นเพียงแขนของโกธะ แขนของความโกรธคนโกรธแล้วไม่แน่นักว่าจะผูกโกรธไปทุกคนบางคนก็ชอบผูกบางคนก็ไม่ชอบผูกโปรดสังเกตลำดับความกำเริบของกิเลสตระกูลโทสะอีกครั้งจะชี้ให้ดูว่าอุปนาหะที่เรากำลังพูดกันอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ตรงไหนอารตีปฏิฆะโกธะแล้วก็โทสะพยาบาทตรงโกธะมีแขนงแยกออกไปเป็นอุปนาหะ นะครับเห็นแล้วใช่ไหมว่าอุปนาหะอยู่ตรงจุดไหนอุปนาหะไม่ใช่กิเลสในสายแต่เป็นงานอดิเรกของคนที่โกรธอดิเรกแปลว่าสำรอง นะแล้วคิดทำขึ้นต่างหากนี่พูดปนโลกปนธรรมถ้าว่าเป็นธรรมะล้วนๆก็ต้องพูดว่าอุปนาหะเป็นแขนงหนึ่งของโกธะหรือความโกรธ หมายความว่าคนที่โกรธแล้วไม่แน่นักว่าจะผูกโกรธทุกคนใครอยากผูกก็ผูกใครไม่อยากผูกก็ไม่ต้องผูกกินได้นอนหลับสบายดี มาถึงตรงนี้เกิดมีปัญหาสำหรับคนที่ช่างคิดคือมีปัญหาว่าก็เมื่ออุปนาหะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโกธะจะเป็นเพียงส่วนที่ไม่สู้จำเป็นนักอย่างที่ว่าโกรธแล้วผูกโกรธด้วยหรือไม่ก็ได้เมื่อเป็นเช่นนี้อุปนาหะก็ไม่น่าจะมีความสำคัญจนถึงกับยกขึ้นเป็นกิเลสข้อหนึ่งต่างหาก เราเรียนเพียงโกธะอย่างเดียวพอแล้วมิใช่หรือ อีกอย่างหนึ่งความผูกโกรธหมายความว่ายังโกรธอยู่เมื่อมันยังโกรธอยู่มันก็คงเป็นความโกรธนั่นเองมิใช่หรือเราจะเรียกว่าโกธะเสียเลยไม่สะดวกกว่าหรือ ถูกแล้วอุปนาหะเป็นแขนงหนึ่งของโกธะจะว่าโกธะเป็นผู้แต่งตั้งขึ้นก็ได้แต่ว่าเมื่อตั้งขึ้นแล้วมันเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นเรื่องเป็นราวมีความสำคัญพอตัวจะนับรวมเข้าเป็นอันเดียวกับโกธะไม่ได้ข้าพเจ้าเองยังนึกไม่ออกว่าจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่างไรในวงชาวบ้านยังนึกหาที่เทียบไม่ออกไปนึกได้แต่เรื่องของทางวัดเรื่องของพระท่านเลื่อนขึ้นไปตามลำดับท่านเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญแล้วเลื่อนเป็นชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมแต่มีสมณศักดิ์นอกลำดับอยู่อีกคือพระฐานานุกรมเช่นพระใบฎีกาพระสมุพระปลัดพระฐานานุกรมนี้พระที่ได้สมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณตั้งได้คือถ้าองค์ใดได้เป็นเจ้าคุณแล้วเจ้าคุณก็คือเจ้าคุณสามัญนะครับนะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมาแล้วกันนะผมโอ้โหถ้าอธิบายเนี่ยยศพระมีอยู่ห้าสิบ หรือเจ็ดสิบไม่รู้อะขั้นอะตั้งแต่พระแบบพระพระพระเลยอะพระบวชแบบพระเข้าใจไหมไปจนถึง สมเด็จ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยโอ้โหมีเป็นลำดับลำดับเยอะมากนะมี พระประหลัด ยังมีพระครูประหลัดอีกนะแล้ว พระประหลัดไม่ใช่ถัดจากพระประหลัดเป็นพระครูประหลัดไม่ใช่นะ พระประหลัดพระใบฎีกาพระสมุอะไรพวกนี้นะใครแต่งตั้งได้ แล้วก็มีพระครูประหลัดพระครูใบฎีกาพระครูสมุพระครูวินัยธรพระครูสังฆลักษณ์พระใครแต่งตั้งได้อีกอย่างนี้ผมมัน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 ซับซ้อนมากนะแต่ก็ทั้งหมดก็ยศช้างขุนนางพระนะครับนะไม่ได้มีอะไร เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสาระแก่นสารตามที่ตามที่เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ยศฝ่ายโลกเขานะพระก็พระนะแค่ว่าแค่ว่ามีชื่อให้มันดูแบบว่าเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีคำบ่งหน่อยมีราชทินานามหน่อยเนาะว่าคนนี้ทำอะไรมาทำอะไรมาถึงได้เป็นยศนั้นยศนี้บวชนานแค่ไหนทำคุณประโยชน์อะไรประมาณนั้น นะครับ ถึงไหนแล้ววะลืมเลย นะเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญแล้วเลื่อนชั้นเป็นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมถูกไหมแต่มีสมณศักดิ์รอบนอกลำดับอยู่นะคือพระฐานานุกรมเช่นพระใบฎีกาพระสมุพระปลัดพระฐานานุกรมนี้พระที่ได้สมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณตั้งได้ หรือถ้าองค์ใดเป็นเจ้าคุณแล้วก็มีอำนาจตั้งพระฐานาได้ ยากเข้าใจยากพระใบฎีกาสมุที่ตั้งขึ้นนั้นเรียกว่าพระฐานาคือเป็นฐานที่รองรับขององค์ที่เป็นเจ้าคุณนั่นเอง ถ้าไม่ตั้งเสียก็แล้วไปแต่ถ้าตั้งแล้วผู้ที่ได้รับตั้งก็มีอำนาจมากกว่าเดิมเรียกว่าไม่ใช่พระธรรมดาเสียแล้วญาติโยมก็รู้จักมากขึ้นพระเล็กเณรน้อยก็เกรงกลัวมากขึ้นบางทีท่านใบฎีกากลับมีคนขึ้นมากกว่าท่านเจ้าคุณที่แต่งตั้งให้เองเสียด้วย ใครจะยืมพรมก็คิดถึงท่านใบฎีกาใครจะยืมกระโถนก็นึกถึงท่านใบฎีกาปะเหมาะท่านใบฎีกากับท่านเจ้าคุณขัดกันขึ้น ก็มีท่านเจ้าคุณก็หนักใจจะไม่ให้เขาเป็นท่านใบฎีกาก็ใช่ที่พอได้ตั้งไว้แล้วล้มไม่ได้ เข้าใจเนาะ คือพอพอเป็นพระที่มียศปุ๊บเนี่ยนะจะมีอำนาจในการแต่งตั้งผู้ช่วย เข้าใจป่ะซึ่ง สมมุติว่าสมมุติว่าพระคนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าคุณก็จะมีอำนาจแต่งตั้งผู้ช่วยได้สองหรือสามหรือสี่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะพอตั้งมาปุ๊บคนนั้นก็จะมีอำนาจหน้าที่ อยู่ under ท่านเจ้าคุณท่านนั้นทันทีเหมือนเป็นเป็นเป็นในร้อยอ่ะแล้วก็มีมีผู้ใต้บัญชาเป็นชั้นประทวนอย่างเงี้ยนะตั้งได้สามคนบ้างสี่คนสี่คนบ้างนะอย่างที่บอกไปเพื่อช่วยงานท่านเจ้าคุณเพราะเป็นเจ้าคุณแล้วเนี่ยนอกจากจะมียศแล้วนะมีตำแหน่งแล้วก็จะตามมาซึ่งหน้าที่ด้วย นะครับเนาะแล้วก็เนี่ยที่อาจารย์บอกว่า ตั้งแล้วแล้วบางครั้งบางทีขัดกันเองเนี่ยก็ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันคือพอตั้งแล้วขัดปุ๊บก็จะไปปลดเขาไม่ได้อันนี้ เรื่องโลกโลกนะครับ โกธะกับอุปนาหะก็ทำนองเดียวกันนี่แหละ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อกี้อาจารย์เปรียบเทียบว่ากิเลสสายโกรธเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ปฏิฆะโทสะอะไรพวกนี้ที่ชื่อที่เราคุ้นเคยอันนี้คือสายหลัก เปรียบเทียบกับพระก็คือสายหลักก็คือมีชั้นสามัญชั้นราชชั้นพรหมชั้นเทพชั้นธรรมผมเรียงสลับนะชั้นราชชั้นธรรมชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมอันนี้คือสายหลักเหมือนกิเลสสายหลัก แต่ พระที่เป็นพระมียศเหล่านี้สามารถแต่งตั้งคนของตัวเองได้เข้าใจป่ะแต่งตั้งผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเปรียบเทียบกับอุปนาหะซึ่งเป็นกิ่ง ของสายหลัก แค่นั้นเอง นะโกธะกับอุปนาหะก็ทำนองเดียวกันนี่แหละโกธะจะอยากใหญ่โตมากๆจึงสถาปนาฐานานุกรมไว้คืออุปนาหะเมื่อแต่งตั้งไว้แล้วอุปนาหะก็ตีปีกออกไปต่างหากจะถือว่าเป็นอันเดียวกันกับโกธะไม่ได้เหมือนท่านเจ้าคุณกับท่านใบฎีกานั่นแหละต้องนับว่าเป็นคนละองค์จริงไหมท่าน แล้วที่ว่าอุปนาหะไม่สู้สำคัญนั้นก็ไม่แน่ มันยังไม่เกิดก็ไม่สำคัญแต่เมื่อไปแต่งตั้งไว้แล้วความสำคัญก็เกิดขึ้น บางทีความโกรธดับไปตั้งปีแล้วอุปนาหะก็ยังครองใจอยู่โกรธแล้วแต่อุปนาหะก็คืออุบอยู่ นึกถึงข้อเปรียบเทียบที่ว่ามาแล้วนั้นก็แล้วกันเรื่องพระอันดับนั่นแหละเมื่อท่านเจ้าคุณแต่งตั้งเป็นฐานาแล้วนานๆเขาพลาดท่าท่านเจ้าคุณจะทำอะไรก็เกรงใจใบฎีกาถึงก็เดินทางไปปรึกษางานถึงกุฏิท่านก็บ่อยไปแล้วนานเข้าท่านเจ้าคุณมรณภาพพระใบฎีกาก็ยังว่าการอยู่ต่อไปอีกก็ได้ ข้าพเจ้าต้องกราบขออภัยพระคุณเจ้าที่ข้อเขียนตอนนี้จำเป็นต้องเข้าไปป้วนเปี้ยนใกล้กุฏิท่านเจ้าคุณและกุฏิท่านใบฎีกามากไปหน่อยไม่ได้ประสงค์จะล่วงเกินเลยแต่นึกหาทางอื่นที่จะเปรียบให้คนชาวบ้านเข้าใจไม่ได้กรุณาคิดเสียว่าเป็นธรรมทานแก่ญาติโยมก็แล้วกันแล้วอีกอย่างวัตถุปมาสูตรอันเป็นที่มาของอุปกิเลสนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงในวัดจึงขอต้อนเข้าวัดเสียบ้างประเดี๋ยวจะวกกลับเข้าบ้านสรุปว่าอุปนาหะคือความผูกโกรธถ้าพูดถึงอาการของจิตจิตที่มีอุปนาหะกับจิตที่มีโกธะต่างกันแน่จริงอยู่อุปนาหะเป็นอาการที่งอกออกมาจากโกธะแต่เมื่อเป็นอุปนาหะแล้วก็ต่างกันท่านจึงได้แยกชื่อไว้ต่างหากถ้าเหมือนกันก็ไม่ต้องแยกให้ลำบากที่ต่างกันนั้นต่างกันอย่างนี้โกธะคือความเดือดดาลแห่งจิตและเวลาโกรธใจมีอาการกำเริบเดือดพล่านวุ่นวายเดือดจนล้นนั่นแหละตามปกติในสายงานของเขาเมื่อเดือดแล้วต้องคิดหาทางทำลายกลายเป็นโทสะหรือถ้าผูกใจไว้ว่าจะหาช่องทำลายต่อไปก็กลายเป็นผูกพยาบาทแต่อุปนาหะนี้ไม่คิดทำลายและไม่ผูกใจที่จะทำลายเป็นแต่ว่าจำการกระทำของคนอื่นที่เขาทำให้โกรธนั้นไม่ยอมลืมไม่ยอมปล่อยจำเอาไว้เท่านั้นเองจิตที่มาถึงขั้นอุปนาหะนี้แล้วไม่มีอาการเดือดพล่านขอให้นึกถึงคนที่โกรธกันหรือเอากันง่ายๆนึกถึงตัวเราเองก็ได้เวลาโกรธใครแล้วมันลืมไม่ลงแต่ก็ไม่คิดจะด่าเขาไม่ได้คิดจะปองร้ายเขาเพียงแต่ว่ามันเกลียดขี้หน้าไม่อยากพูดด้วยไม่อยากมองหน้าแยกทางกันเดินข้าก็อยู่บ้านข้าแกก็อยู่บ้านแกอาการอย่างนี้ชาวบ้านเราเรียกว่าคนโกรธกันแต่ถ้าพูดตามหลักอุปกิเลสนี้ต้องเรียกว่าคนผูกโกรธกันโดยปกติแล้วคนที่อยู่ในลักษณะนี้ไม่ได้คิดทำลายกันแต่ไม่อยากคืนดีกันไม่อยากเห็นหน้ากันเสียสายตาเปล่าๆไม่อยากพูดด้วยเปลืองลมปาก ถึงคนนั้นพูดก็ไม่อยากฟังเหม็นขี้ฟันประมาณนี้เข้าใจแล้วโกรธคือโกรธเลยตัวแบบเบาโกรธ angry อย่างนี้เลยแต่ความผูกโกรธคือกูไม่อยากยุ่งกับมัน ไม่อยากยุ่งเพราะอะไรก็เพราะกูเคยโกรธมันอ่าแบบนี้โกรธเกิดก่อนแล้วความแบบ after that อ่ะเป็น after shock อ่ะใช่ไหม คืออุปนาหะ เราจะเห็นได้ว่ามีคนประเภทหนึ่งเวลาโกรธกันแล้วไม่พูดกันถ้าบังเอิญต้องเดินสวนกันพอเหลือบเห็นกันเท่านั้นต่างฝ่ายก็ตีหน้าตึงๆก้มศีรษะนิดๆพอเส้นคอด้านท้ายทอยตึงๆสายตากะได้ไม่เกิดปะทะใบหน้าของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าถ้าหากหน้าที่บังคับจะต้องพูดกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่น ทหารที่ต้องรายงานเหตุการณ์หรือส่งมอบหน้าที่ด้วยการใช้วาจาผู้ส่งมอบให้แก่ผู้มารับก็พูดอย่างชนิดไม่มีสร้อยคำไม่มีหางเสียงเรียกว่าประโยคประธานของคำพูดตึงตัวเปี้ยเลยเพราะอะไรอะไรมันตึงไปหมดอย่างนี้ชาวบ้านจึงได้พูดถึงอาการอย่างนี้ว่ามันตึง แม่คนนั้นกับแม่คนนี้เขาตึงใส่กันอ่าผัวเมียคู่นั้นเขาตึงกันมานานแล้ว คนผูกโกรธนั่นเองที่แสดงอาการตึงกันอย่างที่ว่านี้ในการจัดผัดเวรผัดยามอย่างเช่นทางทหารจัดผู้บังคับกองรักษาการถ้าบังเอิญเอาคนตึงกันไปต่อผัดกันเข้าแทนที่จะเป็นเวรยามก็จะกลายเป็นเวรกรรมน่าดูนักว่ากันว่าตอนที่เปลี่ยนกองรักษาการซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องนำทหารมาตั้งแถวประจันหน้ากันแล้วตัวผบ.ทั้งสองฝ่ายซึ่งต่างก็ตึงกันด้วยกันทั้งคู่ต้องยืนอยู่หน้าแถวหันหน้าเข้าหากัน ตอนนี้แหละน่าดูนักจะบอกแถวจะมอบหน้าที่คำพูดแต่ละประโยคล้วนตึงเปี้ยเล่นเอาลูกแถวซึ่งก็รู้เรื่องอยู่ก่อนแล้วอมยิ้มไปตามๆกันที่เล่ามาทั้งหมดนี้อยากจะชี้ให้เห็นจุดสังเกตที่ว่าอุปนาหะนั้นคืออะไรคือตึงนั่นเองอืม เด็กๆเวลาจะตึงกันเขาบอกให้อีกฝ่ายรู้ตัวก่อนนับว่ามีวัฒนธรรมดีเหมือนกันอย่างเช่นกำลังเล่นอะไรเพลินๆแล้วเกิดขัดใจอะไรกันขึ้นอีกฝ่ายก็จะบอกว่าโกรธทำเสียงกระแทกนิดๆพร้อมกันนั้นก็ยื่นมือข้างหนึ่งออกไปหาคนนั้นกำนิ้วอื่นเข้าเสียเหลือไว้แต่นิ้วโป้ง อ๋อ โกรธเนี่ย พยายามทำนิ้วโป้งให้ตึงมากๆเม้มปากตามไปด้วยริมฝีปากจะได้ตึงๆโกรธ เนี่ย <laughs> เสร็จแล้วทั้งสองฝ่ายก็ตึงกันไปเป็นอุปนาหะของเด็กแต่อุปนาหะของผู้ใหญ่สิร้ายนัก ไม่ค่อยจะมีวัฒนธรรมนักคือตึงกันก็ไม่บอกให้รู้ตัวคิดไปคิดมาไม่พอใจก็ตึงกันขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ไม่พูดกันส่วนมากคนบางกอกมักจะตึงกันแบบนี้คือตึงแล้วไม่พูดกันแต่คนบ้านนอกสังเกตดูยิ่งตึงยิ่งพูดมากเว้นแต่บางคนที่มาถ่ายทอดวิธีการตึงไปจากบางกอกตึงแล้วก็ไม่พูดถึงกันเหมือนกัน ชักจะอ้อมไปกันใหญ่แล้วจะพูดนิดเดียวว่าลักษณะของอุปนาหะคืออย่างไรเท่านั้นเองเลยเตลิดไปถึงตึงเด็กตึงผู้ใหญ่ตึงบ้านนอกตึงบางกอกเห็นจะพอแล้วอุปนาหะนี่แหละทำให้ตึงพูดถึงข้อเสียของอุปนาหะเสียทีอ่าเดี๋ยวเรามาต่อข้อเสียของอุปนาหะหรือโทษของอุปนาหะกันดีกว่า อี พี หน้านะครับ อี พี นี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะก็พยายามอธิบายขยายความ สิ่งที่อาจารย์ท่านเขียนไว้หกสิบปีก่อนเนี่ยอธิบายให้คนสมัยนี้เข้าใจก็ หนักหนาอยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยนะถ้าไม่ศึกษาเนี่ยงงหมดละใบฎีกากับ อะไรวะพระครูใบฎีกาพระครูสมุพระครูสังฆลักษณ์พระครูอะไรอะไรใหญ่กว่ากันเนี่ยต้องเป็นปัญหาอีกนะผมแนะนำนะลอง search ดูคำว่าลำดับสมณศักดิ์ของคณะสงฆ์ไทยเราจะเข้าใจเลยเห็นภาพเลยว่าอะไรอะไรอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาอยากศึกษาเรื่องนี้เนี่ยลองดูเวลาที่ มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งพระที่เป็น พระเจ้าคุณเนี่ยพระราชพระเทพพระธรรมอะไรทั้งหลายแต่ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าแต่งตั้งพระองค์นั้นเป็นตำแหน่งนี้เลื่อนยศย้ายอะไรเงี้ยไม่มีย้ายนะเลื่อนจากชั้นนั้นเป็นชั้นนี้มีสิทธิ์ตั้งฐานานุกรมได้กี่รูปเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ถ้าถ้าศึกษานะแต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องไปศึกษานะครับแค่ว่าถ้าใครสนใจลองไปค้นดูมันจะเข้าใจบทนี้มากยิ่งขึ้นนะอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับปวดหัวนิดนึงนะแต่ก็สรุปแล้ว โกรธก็คือโกรธ after shock ของโกรธก็คืออุปนาหะหรือตึงนั่นเองนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ